คือสังเกตว่าประเทศนี้เนี่ย เราปล่อยให้ผู้ครอบครองเนี่ยเพ่นพ่านไป เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ พี่นกเขาได้ฉายภาพไปแล้วแล้วก็มีข้อสรุปเรียงเรื่อง
อืม
ของเนื้อหาทั้งหมด ที่ได้พูดเมื่อวานนี้ ปัญหาก็คือว่าคุณเป็นใคร
เออ
เอาว่าก่อนคุณเป็นใคร
ต้องถามนะต้องถามคำถามนี้เลยเออ
อ่า คุณเป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมือง เป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่ได้ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แต่มันถลำมาขนาดนี้ก็ให้รัฐบาลใหม่เนี่ย ทำนิรโทษกรรมได้เลย
อืม
นะครับให้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป คือบ้านเมืองเรานั้นถ้าจะคิดปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย คนในชาติบ้านเมืองเนี่ยจะมาสรรเสริญเยินยอคนทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้นะ
อืม
เราเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่มึนงง
อืม
ว่าเขาต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน ศาลพิพากษาและตัวเองยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องว่าใครมาพูดว่าจะทำอะไร แต่ว่าถ้าไม่ได้ดูภูมิหลังเนี่ย เราจะเข้าใจอะไรผิดมากนะ
อืม
ทำให้คนมันลืมครับว่า เรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับไม่มีความหมายถ้ามี Vision
อืม
Thailand
อืมอืมอืม
เห็นไหม คนไทยเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพเหมือนถูกสะกดจิตหรือยังไง
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนเขาสงสัย ความเป็นตัวตนของนายกรัฐมนตรีคนใหม่อยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ก็เอาบุคคลที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันคืออยู่ในบ้านอีกนะครับพ่อลูกก็ครอบครองกันได้
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ครอบครองประเทศ เพราะว่าเมื่อลูกเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเนี่ย นะครับมีหน้าที่ส่วนตัวเองเนี่ยเขาห้ามมีหน้าที่ ยกเว้นว่าอะไรที่ไม่เป็นทางการแต่ทุกเรื่องเป็นการชี้นำ
อืม
รัฐบาลชุดนี้แบบเบ็ดเสร็จแล้ว เพราะแต่ละเรื่องก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลเศรษฐาพยายามจะทำ และก็ทำไม่สำเร็จ
อืม
ปัญหาก็คือว่าคนไทยจะยอม ให้แต่ละเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้หรือไม่ คือเรื่องที่เป็นคุณกับประชาชนไม่มีปัญหาหรอก นะครับแต่ว่าเรื่องที่จะเป็นความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เรื่องบ่อนอย่างเนี้ย เรื่องที่ดินเก้าสิบเก้าปี ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยสุดท้ายนี่ ก็ที่เราพูดเรื่องเงินสดเงินสดเนี่ย
อืม
นะครับก็ยอมระลอกแรก แต่ว่าระลอกหลังเนี่ยคือตัวเลขมันมันต้นทุนมันมันหนึ่งหนึ่งในห้า
ใช่
นะครับหายไปครึ่งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเถอะนะครับมันก็ยังเป็นส่วนที่นะครับที่ยังได้ประโยชน์อยู่เพราะว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเป้าหมายเรื่องคอนโดเรื่องที่ดินเนี่ย ที่จะใช้ ระบบเงินดิจิตอล
อืม
นะครับที่เป็นการฟอกเงิน โดยใช้เทคโนโลยีเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับกำลังกำลังเดินเข้าสู่ความหายนะอย่างใหญ่หลวงมากที่สุด ผมก็มีความวาดหวังกันว่า เรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี เรื่องกรณีของชั้นสิบสี่เนี่ย คนที่มีหน้าที่เนี่ยอย่าได้ปล่อยให้มันเนิ่นนาน
อืม
เพราะยิ่งปล่อยให้เกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยมันมันแก้ไขปัญหายากนะ
ใช่ใช่
บางเรื่องเรื่องทั่วไปเนี่ยนะครับความจริงก็ เรื่องเป็นจำนวนมากเป็นเรื่องเก่า
อืม
นะครับถ้าใครไม่เคยฟังก็คิดว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าไอ้เรื่องที่กำลังจะทำเนี่ย
อืม
นะครับที่มันเป็นความเสียหายเนี่ย และมันเป็นผลประโยชน์ที่มองไม่เห็นว่าเป็นผลประโยชน์ชาติได้อย่างไร คือผมเองก็เห็นว่าประเทศมันเดินมาถึงจุดเสียหายมาก เพราะแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายได้ปล่อยปละละเลย แม้ว่าเราอาจจะคิด เรื่องการเข้าสู่คิลลิ่งโซนก็ตาม ผมเองก็วาดหวังว่า หลังจากมีการแถลงนโยบายเสร็จ ถ้าเอากันตามเนื้อผ้าเนี่ยเรื่องสนามกอล์ฟอันพายนี่ตายง่ายที่สุดเลย
ใช่ใช่
เรื่องสนามกอล์ฟอันพายเป็นอื่นไม่ได้เลยนะครับเทียบเคียงยังไงเนี่ยนะครับเข้าเรื่องจริยธรรมเนี่ยอย่างไรก็หลุดยาก นะครับเรื่องข้อสอบรั่วก็อาจจะต่อสู้ถูๆไถๆกันไปได้นะ แม้ว่าจะพยานประจักษ์หลักฐานมากมายก็ตาม
คืออาจจะเป็นผู้ได้ได้ได้รับประโยชน์แต่ว่าไอ้ตัวเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ถึง
อ่า แต่ว่าถ้าเอาให้ตายเลยเนี่ย
เอาได้นะ
นะครับ
เอาเอาไม่เรื่องนี้ก็เอาได้แต่เอาเอาไอ้เรื่องอันทายเมื่อกี้ละหนักสุด
หนักๆสุดนะครับเพราะมันจะดิ้นมุมไหนก็ดิ้นไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
ผมเองก็อยากจะดูเหมือนกันว่าคนที่มีหน้าที่เนี่ยเขาจะทำกันยังไง ส่วนเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
อืม
นะครับปปชบัดนี้ได้ภาพทีวีวงจรปิดแล้วยัง นะครับเพราะว่าตัวเองกล้ากล้าไปขอในสิ่งที่เขาบอกคือกล้องเสียเนี่ย
เมื่อวาน
แสดงว่ามีของ
เออเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาพูดว่าเขากินไวน์หนักไปหน่อยตั้งแต่กลับมาหรืออะไรเนี่ยพูดในอะไรพูดเมื่อวานในบนเวทีอะ
อ่า
ว่าเขากินไวน์มากไปหน่อย
คือคือพูดเยอะแม้กระทั่งเรื่องการสัมภาษณ์สื่อเกาหลีเนี่ย ไม่รู้ว่ามีการบันทึกวิดีโอที่คดีหนึ่งสองที่ว่าสวายมาก
อืมครับ
แต่ว่าที่ ที่หลักก็คือว่าไม่รู้ว่าเขาบันทึกวิดีโอ
แต่ถ้าคุณกินไวน์แสดงว่าคุณไม่ได้ คุณไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้สุขภาพคุณไม่ได้พักโทษนะเพราะคุณบอกคุณกินไวน์ได้เนี่ย
อ่า อ่า คือเอาอะไรกันไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะแสดงบทขึงขังยังไงแต่บทเลี้ยวนี่เลี้ยวสนิท
อืม
การการันตีเรื่องการรัฐประหารอะไรมาการันตีตัวเองยังไม่รอด
อืม
น้องตัวเองก็ไม่รอด แล้วก็ทั้งสองครั้งตัวเองก็เป็นสาเหตุนะ
ใช่
และครั้งนี้เนี่ยถ้าจะมีอีกครั้งหนึ่งตัวเองก็เป็นสาเหตุอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือเรื่องทั่วไปผมก็ฟังกันมาแล้วหลายรอบ แต่ว่าเรื่องที่กำลังจะทำใหม่เนี่ย นะครับและก็ดูทิศทางว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ต้อง นะครับไม่ต้องไปคิดเป็นอื่นหรอกว่าใครเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงในทางปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดก็ออกมาพูดให้มากทุกวัน นะครับให้มากยิ่งขึ้น เราก็จะได้ดูน้ำยาของสังคมนี้เหมือนกันว่า ว่าจะเอากันยังไงคือถ้อยคำเมื่อวานเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ก็บอกบัดนี้พลิกฟื้นแล้ว แต่ว่าถ้าไปดูในทางเนื้อผ้าเนี่ยนะครับผมว่านี่กำลังจะเริ่มต้นวิกฤตรอบใหม่นะ คนที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยนะครับเขาจะยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้นะ เพียงแต่ว่านะครับไอการเหลืองลมลูกแก่อำนาจทั้งปวงนั้น แล้วไม่รู้จักสถานะของตัวเองนั้น ผมว่าจะนำสู่ความหายนะกันอีกรอบหนึ่ง ประเด็นต่อมานั้นเนี่ย เรื่องการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีนี่ไม่ง่ายนะ
อืม
และผมไม่เชื่อว่ากฤษฎีกาสามารถการันตีเรื่องจริยธรรมได้
อืมครับ
หรือแม้แต่กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับประเด็นระหว่างบิ๊กป้อมเนี่ย การไปอ้างว่าบิ๊กป้อมไปขอเป็นประธานปปชเนี่ย มันเป็นอำนาจของรัฐบาลนะ อันนี้นี่ตายหนักเลยนะแล้วไม่ให้แล้วโกรธอ่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของวุฒิสภา
อืม
ที่เขาสงสัยเรื่องวุฒิสภาในพศนั้นที่ครอบงำองค์กรอิสระจำไม่ได้เลยเป็นแทรกแซงองค์กรอิสระเป็นเหตุผล
อืม
นะครับหนึ่งของสำหรับการยึดอำนาจนี่ยิ่งกว่าใบเสร็จสิ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ การที่พรรคพลังประชารัฐก็ปรับเกมเอาเรื่องข้อบังคับพรรค
อืม
ที่ยึดโยงกับพรบพรรคการเมืองนะขึงเอาไว้ นะครับคือซึ่งผมดูว่าเป็นการวางบินใบแรก
อืม
คือไอ้เรื่องจะเข้าร่วมรัฐบาลผมว่าเป็นเรื่อง หวังข้าวน้อยกันอยู่แล้วในทางปฏิบัติ แต่ว่าเป็นการวางเขาเรียกว่าวางบินเอาไว้เพื่อที่จะได้เดินต่อ นะครับว่ามันผิดกฎหมายอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ท่วงทำนองของพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรแต่วางบินในนี้กันเอาไว้ นะครับ ผมว่าแต่ละเรื่องเนี่ย จะเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น ดูเหมือนว่าง่าย แต่ว่ามันซ่อน แต่ละเรื่องแต่ละราวเอาไว้ นะครับคือ เอาเวลาถามกฤษฎีกากฤษฎีกาจะไปการันตีเรื่องจริยธรรมคนได้ไง
อืม
และทีนี้เนี่ยนะครับท้ายสุดเขาต้องตอบว่าไปต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็หนึ่งตอบแบบคราวที่แล้วสองก็จะตอบแบบปลายเปิดไว้ไม่ยืนยัน
อ่า
เออ
เพราะไปยืนยันไม่ได้
อืม
ก็อาจจะบอกว่าตรวจสอบแล้วคนนี้มีเรื่องนี้มีคดีนี้เคยถูกร้องเรียนแบบนี้
ครับ
อืม
อาจจะตอบมาแค่นั้น
ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็เทียบเคียงว่าศาลรัฐธรรมนูญก็จะไม่รับวินิจฉัย
อืม
เนี่ยก่อนที่จะเป็น
เออใช่
ทีนี้พอพอเป็นเนี่ยทีนี้เข้ามาในแดน
อืม
ผมว่ามันไปทุกมันไปยากมากในแต่ละประเด็นที่กำลังเจอกันอยู่เนี่ย
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็เจอชะตากรรมไม่ต่างกัน แต่ดูวิธีการเอาคืนของพรรคไทยสร้างไทยนะ
อืม
ทยอยขับเอารายแรกก่อน เขาขับด้วยเหตุผลว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรง ใครจะกล้ารับ เห็นไหมขับเสร็จต้องหาพรรคการเมืองใหม่ใช่ไหม เมื่อรู้อยู่แล้วข้อหาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง คุณไปรับได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาปรับต่อไปเนี่ยคือวิธีการปรับเกมที่จะแก้ไขปัญหา
ใช่ใช่ใช่
นะครับและก็มีความเท่าทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่าการเมืองเนี่ยกำลังจะเดินไปถึงจุดจุดอับเต็มที่แล้วแหละ นะครับส่วนว่าจะนำไปสู่อะไรนั้นเนี่ยเราคงจะดูกันตามระดับเพราะสิ่งที่พูดกันมาทั้งหมดไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะ นะครับเพราะว่ามันเสียการเมืองเสียศรัทธาสารพัดไปแล้ว
ใช่ใช่แล้วเออ
และก็และที่สำคัญพอพอหยิบยกเนี่ยใครมันจะยอมให้ขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่หลายคนเนี่ยลืมไปแล้วคิดว่าไม่สำคัญนะวันก่อนผมพูดไปทีแล้ว เรื่องพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ
วันนี้ก็วันนี้เรื่องนี้ก็จะมีการขุดคุยกันขึ้นมา ประเด็นมันก็คือ ประเด็นเนี่ย มันก็คือว่าเอ่อ เรื่องนี้ มีการเอาชื่อของทูลกระหม่อมมา ปัญหาคือใครเอา ต้องลงพระนาม ต้องเอารายชื่อเอา พระนามเนี่ยมายื่น ดูในกรรมการ กรรมการบริหารพรรคแล้วเนี่ย มันต้องเชื่อมไปยังบุคคลภายนอก ว่าใครที่มีใครที่พอจะมี ลักษณะที่จะเข้าถึงได้ พี่น้องก็จะไปย้อนดูภาพเก่าๆแล้วกัน ว่าใครมีลักษณะที่จะเข้าถึงแล้วสามารถที่จะ ไปทูลเชิญมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ ใครไปเอา พระนามมาได้หมายถึงเอาลายเซ็นเนี่ยมาได้ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมี คนอยู่คนหนึ่งเนี่ย ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับ อุ๊งอิ๊ง ตั้งแต่สมัยเรียนไปเรียนต่างประเทศจนมาทำงานช่วย พรรคเพื่อไทยมาทำงาน อยู่ใกล้ชิดเศรษฐาต่างๆคนนี้ ฉะนั้นวันนี้สังคมกำลังขุดแต่ละเรื่องและจะเห็นว่า พฤติกรรมล่วงล้ำก้ำเกินในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ย มันมีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่า มีการกระทำที่ที่ที่ไม่เหมาะสมเข้าข่ายแดนกฎหมายอยู่จริงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ และเรื่องนี้ก็ถ้าสืบเรื่องนี้ก็จะเร็วเหมือนกัน
ครับก็ก็เหมือนกรณีสื่อไอ้ที่ไอ้ไอ้เกาหลีใต้เนี่ย
น็อกเหมือนกัน อืม
บอกไม่รู้ว่าเขาบันทึกวิดีโอ
มันเป็นไปไม่ได้
หมายหมายความว่าอย่างไง
เออเป็นไปไม่ได้
เห็นไหม คือการสู้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะครับแล้วก็บอกว่าสบายแต่ว่า บอกว่าไม่รู้ว่าบันทึกวิดีโอเห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันเริ่มมัดมาทุกขณะ คือณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าชุดนี้อาจจะเร็วก็ได้ ถ้าเราเทียบเคียงขนาดแน่ๆอย่างคุณสมัครได้เจ็ดเดือนนะ สมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยสองเดือนครึ่งนะ ถ้าเอาอะไรที่มันมีความมั่นใจในสถานการณ์ที่มันเปราะบางขนาดนี้เพราะแต่ละเรื่องมันมีมันมีมันมีตัวอย่างมันมีคำวินิจฉัยเดิมอยู่แล้วเนี่ย มันมันช่วยให้รอดยากมาก
ใช่
นะครับยกเว้นว่าต้องการจะปล่อยให้ไป สร้างปัญหากับชาติบ้านเมืองเพราะว่าประตูที่มันเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องการให้เช่าความจริงก็คือการขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีคอนโดเก้าสิบเก้าปีพร้อมแผ่นดินเนี่ย เรื่องบ่อน ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับท้ายยกแรกเนี่ยนะครับก็ก็สุ่มเสี่ยงก็ถอยจังหวะหนึ่งแต่ไม่หยุดนะ คือทุกเรื่องราวนี่นะครับมันเต็มไปด้วยแบบเดิมๆก็อธิบายดูเหมือนว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็คือทับซ้อน
ชุดแรกนี่เงินน้อยเงินก้อนใหญ่สามแสนเนี่ยจะไปอยู่ที่ชุดหลัง
ครับ ที่ชุดหลังซึ่งจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต
เออ
จะผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกในช่วงแรก ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมมองเห็นว่า สภาพรัฐบาลแบบนี้ในวันประชาชนอาจจะอ่อนแอนะแต่ผมเชื่อว่าความตื่นตัวของประชาชนจากการกระตุกของ ของคุณทักษิณเนี่ยมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะนะ คือ สังคมมันมีความอึดอัด ประชาชนก็มีความอึดอัด มันไม่ใช่เรื่องนี้นะครับยังไงถ้าไปฉายวิสัยทัศน์ก็ย่อมเหนือว่าเศรษฐาเหนือว่านายกอุ๊งอิ๊ง นะครับแต่ว่า คุณเป็นบุคคลที่ที่มีปัญหา นะครับและก็แม้ว่าในส่วนการเมืองอาจจะสมยอมกันได้นะแต่ว่าไม่ใช่ส่วนของประชาชน ผมว่าทิศทางเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งภาคประชาชนที่ผมกับมินุเขาพูดเสมอว่า ถ้าภาคประชาชนไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็จบแบบเดิมเอง
อืม
เพราะว่านี่นี่พาพาเขาเดินกับดักทั้งสิ้นนะ
แต่ว่านี่เสียหายกว่าเดิมมากนะ
ที่ไหนดิ
เสียหายกว่าเดิมเยอะมาก
นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องให้เกิดการกระทำขึ้นมาวันนี้ก็เห็นแล้วว่าว่าเป็นความประสงค์ของใคร
อืม
นะครับก่อนหน้านี้ก็ ความจริงคนก็แทบไม่เชื่อตอนสมัยเศรษฐาทวีสินพอวันนี้มันปรากฏตัว นะครับการันตีมีรายละเอียด
อืม
นะครับมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องราวผมว่ามันกำลังจะใกล้จุดจบเต็มทีแล้วแหละ
เออ
จุดจบที่ว่าก็คือหมายความว่าเป็นการทายท้าประชาชนถ้าประชาชนไม่แข็งแรง
อืม
นะครับเราก็ต้องเสียกันเรียงกันตามลำดับ รวมกระทั่งการทำหน้าที่กันในแต่ละส่วน ผมเชื่อว่าคนที่เขานะครับดำเนินการเรื่องนี้ก็คงจะจะรอ
อืม
นะครับแล้วก็จัดจังหวะกันและหลังจากนั้นก็นับถอยหลังกัน เพราะนะครับนานวันคือความหายนะของชาตินะครับไม่ว่าเรื่องแผ่นดินนะครับไม่ว่าเรื่องอบายมุขนะครับเรื่องผลประโยชน์และอย่าไปคาดหวังอะไรว่า จะสู้เรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องทุนผูกขาดอำนาจเหนือการตลาด เมื่อวานอยู่ครบ
เออ เข้าใจยังว่าทำไมปลาหมอคางดำหา
เรื่อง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 พลังงาน
เออทำไมแก้แก้ไม่ได้ปลาหมอคางดำก็หาต้นตอไม่ได้
อยู่ครบ ครบหมด
พลังงานแก้ไม่ได้
ไม่ขาดขาดขาดพูดง่ายๆขาดเจ้าสัวรายเดียวตอนนั้นเมื่อวานครบหมดทั้งประเทศ
ครับ
และแล้วจะจะสู้เรื่องอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่จะแก้ไขปัญหาแก้อะไรไม่ได้
อืม
วางบินเลยเมื่อวานเนี่ย
อืม
คือหมายความว่านอกจากการพูดที่ นะครับของตัวเองในสถานะที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันนะแต่ว่าบรรดาเนี่ยนะครับผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจเมื่อวานเนี่ย ที่จะคิดจะแก้ไขเนี่ยนะครับปฏิรูปแต่ละด้าน
อืม
หรือแม้กระทั่งพลังงานทุนผูกขาด
อืม
ครบหมด
ก็เนี่ยที่ที่ผมพูดบอกพี่น้องประชาชนว่าเราอยู่ภายใต้การปกครองของกงสีใหญ่
เนี่ย
เมื่อวานคงเห็นแล้ว
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานก็ใบเสร็จชัดเจนหมดแล้ว
คงเห็นแล้วเออ
คือผมเองเนี่ยนะครับมองว่า โอ้กล้าเว้ย
อืม
คือความจริงก็ยังหลบหลบซ่อนๆอยู่บ้างความที่ที่ผ่านมาตลอดเวลาก็เป็นแบบนี้ในประเทศไทย
ครับ
นะครับประชาชนที่ไปตายบาดเจ็บล้มตายติดคุกเขาไม่เห็นภาพนี้หรอก
อืม
แต่ต้องขอบคุณเมื่อวานผมนี่เห็นแล้ว
ใช่
นะครับเห็นมาก่อนแต่ว่าอธิบายอย่างไรประชาชนก็อาจจะลังเลคลางแคลง
<laughs> เออ
นะครับแต่ว่าต้องขอบคุณเมื่อวานเนี่ย
อืม
นะครับจัดอีกนะครับชอบ
เออ
<laughs> คือหมายความว่า คือใครจะเชื่อนะครับก็ปลูกฝังให้เกิด ต่อสู้สร้างเนี่ยนะครับแรง แรงเครียดแค้นกับประชาชนแต่พอเลือกตั้งกันเสร็จจะตั้งรัฐบาลกันเสร็จ
อืม
เนี่ยภาพอย่างเนี้ยครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยประชาชนก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ และถึงที่สุดเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรประชาชนทุกฝ่ายนะ ตายบาดเจ็บสูญสิ้นอิสรภาพไม่ได้มีความหมาย
ใช่
นะครับสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดก็คืออำนาจและผลประโยชน์ได้แล้วก็ไอ้ที่ตายไปก็ตายไปเจ็บก็เจ็บไปติดคุกก็ติดคุกไป พวกนี้ก็เสพสุขกันไป
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็เหิมเกริมไปทำอีกหลากหลายเรื่องราวที่จะสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่เมื่อวานตัวตัวละครเกือบครบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าวาดหวัง นะครับว่าในแต่ละเรื่องมันจะแก้ไขปัญหาได้พูดไปก็เท่านั้น
อืม
แต่ว่าในทางปฏิบัติก็เห็นนะเห็นแล้วว่าไอ้เรื่องปัญหาเดิมไม่มีทางจะแก้ไขได้
อืม
และเรื่องใหม่ก็ไป ไปเพิ่มความเสียหายเท่านั้นเองมันมีอยู่เท่านี้ประเทศ
นะครับช่วงท้ายรายการคุณผู้ชมครับเช่นเดิมเราพูดถึงการดูแลสุขภาพของเหงือกและฟันนะครับยาสีฟันไทยดียังคงจัดจำหน่ายให้คุณผู้ชมอยู่นะครับฟันแข็งแรงนะครับลมหายใจสดชื่นนะครับด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดที่สกัดออกมาแล้วก็ทำออกมาเป็นยาสีฟันนะครับไทยดีขายกันมาตั้งแต่ Peace ที วี อยู่ที่ Imperial World ลาดพร้าวนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยก็ยังเหนียวแน่นนะครับ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นกันอยู่ตลอดช่วงนะครับของรายการคือซื้อหกแถมหนึ่งราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับลดลงมาแล้วแถมไปอีกหนึ่งหลอดด้วยนะส่งฟรีด้วยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่งครับแล้วก็สบู่พีซพลัสเป็นสบู่สาหร่ายนะ
ดูสปอนเซอร์และรู้สึกสมเพชเวทนาเหมือนกันกับเมื่อวาน
นี่ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะนี่สปอนเซอร์ของนี่ทีมงานเขาทำเออ
ทีมงานสปอนเซอร์ทีมงาน
ทีมงานเขาทำขึ้นมาเพื่อหารายได้เองแต่ว่าไม่ใช่
อ่าไม่อ่าแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่สปอนเซอร์รายการ
เออไม่ต้องไม่เรียกว่าสปอนเซอร์เพราะว่าทีมงานเขาคิดค้นขึ้นมา
แต่ว่าเพื่อ
เพื่อต่อ
เพื่อจะหารายได้
เพื่อหารายได้ยังชีพให้กับสถานี
ชีวิตลมหายใจพนักงาน <laughs> นะครับ
คือหมายความว่าเป็นเป็นของสถานีที่
อ่า
ที่ช่วยอะไรค่าน้ำค่าไฟบ้างนะครับซึ่งก็
เออ
ครับ
ไม่เพียงพอหรอก
เล็กๆน้อยๆ
นะครับเล็ก
เออ
อืม
น้อย
ก็เรียกว่าสมทบทุนกันไปนะ
เออ
นะครับ
ครับแต่ว่าใช้ดีแต่ว่าใช้ดีลูกค้าลูกค้าเหนียวแน่นครับ
ครับก็ ไม่ได้อิจฉาสปอนเซอร์เมื่อวานหรอก
ครับ
อันนี้อันนี้ใช้ดีและมีจริยธรรมด้วย
อืม <laughs> นะครับสบู่ก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะครับของดีดีจริงๆเพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นเครื่องการันตียืนยันได้นะครับว่าเราขายกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีลูกค้าประจำจริงๆนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่งเช่นเคยนะครับซื้อหกแถมหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับสบู่และยาสีฟันส่งกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าจะมีลูกค้าใหม่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ จะเป็นลูกค้าขาประจำของพวกเรากันนะครับเบอร์เดียวกันเลยทั้งไทยดีแล้วก็สบู่ด้วยนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบบาทลดห้าร้อยสิบบาทนะครับมีแถมด้วยแล้วก็มีส่งฟรีด้วยนะครับโทรเข้ามาได้ที่สองเบอร์นี้เช่นเดียวกันครับร้านอาหารมาพบกันได้นะครับที่ข้างหลวงปู่ทวดสวนเตี๋ยวตั้ม มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ร้านอาหารมีอาหารอีสานอยู่ที่ร้านเดียวกันด้วยนะครับ ส้มตำนะตำไหลบัว มีไก่ย่าง แล้วก็มีอาหารภาคกลางเล็กน้อยครับไว้ทานคู่กับเครื่องดื่มตอนค่ำๆเที่ยงๆนี้ได้อร่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ร้านอาหารใต้นครนวลจันทร์นะครับเป็นอาหารแบบนครนครอยู่ในซอยรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบสามทับหนึ่งนะครับใกล้ๆกับซอยนวลจันทร์นี่แหละครับ ร้านก็คล้องจองกับชื่อซอยนะนครนวลจันทร์นะครับเมนูยอดฮิตมีหลากหลายนะครับมีไก่ทอดมีขนมจีนน้ำยาปักใต้ มีปลามากมายครับหลายชนิดแล้วแต่ว่าไปออกเรือมาตกอะไรได้มาก็จะเอาขนกันมาขายที่ร้านนี่แหละครับเพราะงั้นสอบถามกันได้มีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ไซส์เป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงนี้สอบถามกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ นะครับอันนี้ก็พบปะกันได้นะครับแวะเวียนกันมาก็เผื่อได้เจอกันพูดคุยกันทักทายกันครับหลากหลายเมนูอร่อยจริงๆครับ ก็เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
นะครับวันจันทร์หยุดวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับวิเคราะห์กันพรุ่งนี้เวลาเดิมไหมครับพี่ตู่ครับนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตู่ครับจตุพรพรหมพันธุ์และก็พี่นกเขา
วันนี้เสียงแหบไปหน่อยมันเดินสายหลายเหลือเกิน
ครับ
หลายเยอะเออ
หลายก่อนเข้ารายการนี้ก็มีรายการอื่นอยู่แล้ว
คือหมายความว่ามาถึงรายการนี้ก็กรอบแล้ว
ครับ นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่นกเขาด้วยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
พี่ตู่ครับ
สวัสดี
ดีครับดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยคำพิเศษและทีมงานทุกคนลาพร้อมกันวันนี้สวัสดีครับ